ว่าคุณหมอคะอยากสอบถามเกี่ยวกับวิตามินบำรุงสายตาค่ะเราเพิ่งไปหาหมอมาเมื่อวานคุณหมอบอกว่าตาแห้งมากเพราะอาชีพเราต้องอยู่หน้าคอมตลอดช่วงนี้พอตื่นนอนมาก็ยังปวดตาอยู่ลองหาวิตามินที่เกี่ยวกับ ที่บำรุงสายตามา2ตัวที่น่าสนใจนะคะ ขออนุญาตไม่อ่านชื่อนะคะแล้วก็จากที่ถามคนขายเขาบอกว่ากินพร้อมกันได้แต่ว่าเราดูส่วนประกอบแล้วมันคล้ายกันเลยอยากรู้ว่าจำเป็นต้องทานคู่กันไหมคะหรือทานตัวใดตัวหนึ่งพอ หรือคุณหมอแนะนำวิตามินอื่นไหมคะเพราะว่ารู้สึกกังวลเรื่องตามากเลยค่ะโอเคเอาละค่ะก็สำหรับในเรื่องของตาแห้งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัววิตามินที่ช่วยเนี่ยก็คือ จะเป็นส่วนของโอเมก้า3ที่ได้เรียนแจ้งไปนะคะแล้วก็พวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะซึ่งตัวบิลเบอรี่เนี่ยก็จริงๆก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้นะคะรวมถึงอยากให้เติมพวกของโอเมก้า3ด้วยนะคะเบื้องต้นเลยเนี่ยเนื่องจากพวกวิตามินก็คล้ายๆกับอาหารเสริมใช่ไหมคะแปลว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรารับประทานอาหารได้สารอาหารครบถ้วนเพียงพอเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทานอาหารเสริมนะคะแต่ถ้าเราคิดว่าเรารับประทานสารอาหาร จากอาหารได้ไม่พออันนี้อาหารเสริมอาจจะมาช่วยได้นะคะก็เน้นส่วนประกอบที่บอกก็คือในเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเช่นวิตามินซีบิลเบอรี่นี้ได้นะคะแล้วก็พวกโอเมก้า3นะคะซึ่งถ้าสนใจในพวกอาหารเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มปลาทะเลน้ำลึกผักใบเขียวนะคะหรือว่าพวกเมล็ดสนนะคะ flaxseed อย่างนี้ก็จะช่วยนะคะเบื้องต้นนะคะโดยที่วิตามินก็อาจจะเป็นตัวช่วยรองในกรณีที่เราไม่สามารถรับเรื่องของสารอาหารได้เต็มที่นะคะอย่างไรก็ตามถ้าสมมติมีภาวะตาแห้งแล้วเนี่ยนอกจากการปรับเรื่องของอาหารแล้วก็สิ่งที่รับประทานแล้วเนี่ยอาจจะต้องปรับพฤติกรรมด้วยนะคะเช่นการปรับสิ่งแวดล้อมการจัดหน้าจอให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเพิ่มความชุ่มชื้นในห้องรวมถึงหยอดน้ำตาเทียมนะคะนี่ก็จะช่วยได้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ